ปิดท้ายกันที่ผลการแข่งขันเปิดฉากมาแล้วกับ stage แรกของลาบูต้า สองพันสิบหก ครับและเป็นทีมสกายที่ประเดิมคว้าแชมป์ใน stage แรกเมื่อคืนนี้ครับ เปิดฉากมาแล้วกับแกรนด์ทัวร์รายการสุดท้ายของปีกับการแข่งขันจักรยานลาบูต้า สองพันสิบหก ที่ประเทศสเปนครับ stage แรกเป็น stage ทีมไทม์ไทรอัลหรือว่าจับเวลาแบบทีมนะครับเส้นทางจากอูเรนเซ่ไปยังคาสเซโลเดมิโยระยะทางสั้นๆครับเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรปรากฏว่าแชมป์ stage แรกตกเป็นของทีมนี้ครับทีมสกายทีมดังจากสหราชอาณาจักรทำเวลาดีสุด สามสิบ นาที สามสิบเจ็ด วินาทีเฉือนเอาชนะทีมเจ้าถิ่นอย่างโมบีสตาร์เพียงแค่ ศูนย์จุดสี่ วินาทีครับแล้วก็ชนะทีมอันดับสามโอดิก้าไบเอ็กเชนตามหลังอยู่ หก วินาทีครับปีเตอร์เคนยอร์ครับเข้าชิงชัยเป็นทีมแรกของทีมสกายจะสวมเสื้อแดงหรือว่าเสื้อผู้นำของการแข่งขันในการออกสตาร์ทวันที่สองคืนนี้เป็น stage ทางราบจากอูเรนเซ่ไปยังไบโอนาครับ และคุณผู้ชมครับก็สามารถติดตามการแข่งขันนะครับของลาบูต้า สองพันสิบหก ได้ในช่วงของพิกัดกีฬาครับบ่ายโมงวันนี้ครับถึงบ่ายโมงครึ่งแล้วก็สามารถร่วมสนุกกับช่วงของพิกัดข่าวได้คำถามครับการแข่งขันจักรยานทางไกลลาบูต้า สองพันสิบหก นั้นมีจำนวน stage ทั้งหมดกี่ stage ครับชิงคำถามต่อมาครับที่ ไลน์ แอท นาว ยี่สิบหก ขอรางวัลในช่วงพิกัดกีฬาข่าวเที่ยงครับมีด้วยกันสองรางวัลต่อวันกระเป๋าพาสปอร์ตและก็กระเป๋าคาดเอวรวมทั้งสัปดาห์ละหนึ่งตัวแจกกันไปเลยครับกับเสื้อยืดไซโคลิกให้กับคุณผู้ชมกันด้วยนะครับส่งเข้ามาครับทายง่ายๆว่ามีการแข่งขันทั้งหมดกี่ stage กับลาบูต้า สองพันสิบหก นะครับ